ค่ะ ขอต้อนรับคุณผู้ชมเข้าสู่ช่วงที่ 2 ของรายการปาฏิหาริย์สิ่งศักดิ์สิทธิ์นะคะ เรายังอยู่กับเรื่องราวของผู้ที่นับถือพญานาคแล้วมีความสำเร็จอย่างมากๆใช่ไหมคะ
ใช่
ก็เลยอยากจะเรียนถามคุณพี่เอ๋ว่าก่อน
ได้เอาขอเบรกก่อนให้ท่านผู้ชมได้มีส่วนร่วมได้ไหม
ทำไมอ่ะ
SMS
น้องพลอยก็บอกว่าก็ถามคุณเอ๋ว่าก่อนที่จะมาเป็นพี่เอ๋ชายคาพักกายเนี่ยทำอะไรมาบ้าง
อืม
แล้วก็คือเราต้องเน้นนิดนึง
อ๋อ จ้า
คุณผู้ชมจะได้แบบนะมีคำตอบอยู่ในใจ
อือหือ
นะคะ งั้นถามเลยดีกว่า
ดีกว่า
นะคะ ทาง SMS นะคะ คุณผู้ชมสามารถตอบคำถามได้ว่า คุณพี่เอ๋นะคะชายคาพักกายเนี่ยบูชาเทพองค์ไหน
จ้ะ อืม
นะคะ แล้วก็ทาง SMS เนี่ย3ท่าน เราจะมีแหวนพญานาคมอบให้
ใช่แหวนหน้าเกี้ยวนะครับ
ค่ะ
เหมือนเดิมตรงนี้มูลค่า400 บาท นะครับบูชาแล้ว
จะเป็นยังไงคะอาจารย์
เสน่ห์เมตตามหานิยมค้าขายเงินทองโชคลาภคล่อง
ค่ะ
นะครับ
<coughs> ทาง SMS 3 ท่านนะคะ แล้วก็ในเบรกสุดท้ายนะคะ
สุ่มนะ
ค่อยเข้ามาพูดคุยในรายการนะคะ โทรเข้ามาแล้วก็จะได้รับเช่นเดียวกัน
ครับผมเบรกนี้ยังไม่รับนะจ๊ะ
นะคะแต่ว่าขอเป็นเบรกหน้า เบรกนี้ยังไม่รับค่ะ เป็นเบรกหน้านะคะ ทางหมายเลขเดิมที่ 026831768 ค่ะ
นี่แหละคุณพลอยผมกำลังทวงว่าพี่เอ๋รวยได้ไงบูชาเทพแล้วเงินตกจากฟ้าหรือเปล่า
ใช่
โอ้เราอยากรู้คุณพลอยอยากรู้ไหม
ตกลงแล้ว อยากทราบ
เราถามด้วย
นะคะ อยากทราบว่าพี่เอกก่อนที่จะมาเริ่มบูชาเทพ พี่เอกทำอะไรมาก่อนนะคะ
มีมรดกจากที่บ้านไป
อ๋อ ไม่อะค่ะมาจากศูนย์เลย
<coughs>
ศูนย์เลย
ค่ะ
ศูนย์นี่
พ่อแม่เลิกกันแล้วก็ แม่ขายลอตเตอรี่เลี้ยงลูกมา3
ค่ะ
คนค่ะ
อืมครับ
แล้วก็จากนั้นมาเราก็ ด้วยความมานะบุกบั่นนะฮะก็เลยจริงๆเป็นคนชอบสวยงาม
ค่ะ
ครับ
รักสวยงามคือเรียนไม่ตรงกับที่เป้าหมาย
ค่ะ
นะฮะ
ก็เลย
เราเรียนสายปวส
ค่ะ
มาแล้วก็ชอบเสริมสวย
ค่ะ
อืม
ก็เลยไปเรียนเสริมสวยเพิ่ม เรียนเสริมสวยเพิ่มเพื่อมาทำผมตัวเองแต่นี้ใจเนี่ยชอบเอ๊ะเรียนไปเรียนมามันสนุก
ค่ะ อืม
เราก็ไปแข่งแชมป์ผม
อืม
ได้แชมป์ผมมาด้วยนะคะ
ค่ะ ถึงขั้นเป็นแชมป์ผม
เมื่อได้แชมป์ผมมาแล้วก็มาเปิดร้าน
นะ
เล็กๆนะฮ
ก็คือร้าน
อันนี้
ะ
นี้
นี่คือหนังสือพิมพ์
สมั
นี่ใช่ไหมคะ
โบราณเลย หนังสือชีวิตจริง
ยเมื่อ 22 ปีที่แล้วเนี่ย
ค่ะ
เราเปิดใช้ Master Cut ใช้ชื่อร้าน Master Cut นะฮะ
อ
ค่ะ
แล้วก็
ืม
คิดว่า
ชี้หน่อยท่าน
เมื่อเปิดร้านเสริมสวยแล้วเนี่ยควรจะมีร้านอาหาร
นี่คือร้านเสริมสวย
จ้ะ
ค่ะ
ควรจะมีร้านอาหารอีกสักร้านหนึ่งเพื่อไว้
อ่า
entertain ลูกค้ามารอแบบสาวๆทำผมหรือมาดัดผมอะไรเงี้ยผู้ชายก็ไปดื่มไปอะไรเงี้ยไม่ต้องมานั่งรอเสียเวลานะ
ค่ะ ค่ะ ค่ะ
entertain อะไรตรงนี้
ชื่อ
ชื่อร้านครั้งแรก
ร้านอาหารนี่ชื่อร้าน
ชายคาพักกายค่ะ
คือนี่ต้นกำเนิดเลย
โอ้โ
จ้ะ
ใช่
ห
ชายคาพักกายก็ต้นกำเนิดมาจากช่างภาพคนหนึ่งอะค่ะ
ไหมคะ ค่ะ
ครับ
ที่มาสอนคือเราเสียเงินให้เขาอะเสีย 200,000นะ
อืม ค่ะ ให้เขาสอนอะไรบ้างคะพี่เอ๋
เขาสอนให้เราเข้าไปทำครัว แล้วก็สอนให้เรารู้จักขายสุรา
อืม ค่ะ
รู้จักยี่ห้อแบ็คสมัยก่อนเนี่ยกินเหล้าไม่เป็น
อืม
รู้จักโซดารู้จักอะไรตรงเนี้ยว่าอะไรตรงแล้วก็สอนให้เราลินเหล้า
ค่ะ ค่ะ
แต่ว่าเราเป็นมนุษยสัมพันธ์ที่ดี
อืม
ชอบคุย
ค่ะ
ครับ
คนเนี่ยที่เข้ามาที่ร้านเนี่ย ติดคือพี่เอคุยเก่ง
อืม
แล้วก็มาอะไรเงี้ยยิ้มเวลาเขาทุกข์มาแล้วก็ให้กำลังใจเขาอะไรตรงนี้ค่ะ
ค่ะ จนเป็นลูกค้าประจำ
ใช่จนจาก10 โต๊ะเนี่ย
ค่ะ
มันก็ขยายนะขยายมาคือนอกถนนเมื่อก่อนที่ตรงนี้จะของฟอร์จูนทาวน์เนี่ยเราอยู่ชั้นใต้ถุน
ค่ะ ชั้นใต้ดินของ
ฟอร์จูนนะฮะ
ใต้ดินฟอร์จูน
ฟอร์จูน
ใช่ค่ะอันนี้ก็เป็นโรงหนัง
ค่ะ
โอ้ล้นออกมาจนแบบว่ารับไม่ไหว
อืม
อันนี้ดีกว่าภาพนี้ของหนังสือพิมพ์โบราณล้นอย่างนี้เลยเหรอ
ค่ะ ล้นเลยค่ะล้นเลยค่ะล้น
หนังสือพิมพ์โบราณ
<laughs> หนังสือพิมพ์โบราณ
คือจาก10 เนี่ยเป็น 30ล้นเลยโรงหนังอะล้นเลยโรง
โห ค่ะ
อืม
หนังเมื่อก่อนนี้โรงหนังเขาก็ไม่ว่า
เอาครั้งแรกมีโรง
ค่ะ
ยิ่งคนเยอะหาโรงหนัง
หนังเหรอ
แล้วใครดูแลร้านนะคะพี่เอ๋
แล้วก็ปิดไป ดูเองค่ะ
ทำเองดูแลเองหมดเลย
ดูแลเองหมดเลย
ครัว
นี่คุณพลอยถามเนี่ย
ครัวเอง
ครัวก็ทำเอง
ใครทำครัวดิอะไรถาม
นี่ไงครัว
ครัวทำเองค่ะ
ฝึกทำครัวเอง
เอง
คืออย่างนี้ลูกค้าเนี่ยทางร้านจะเป็นกันเองเฮ้ยหยิบเอานะ
ค่ะ
ใครจะกินก็มาหยิบเอาอะไรตรงนี้ค่ะลูกค้าก็เป็นกันเองเฮ้ยไปร้านพี่เอ๋ดีกว่าสบายๆ
<chuckles> อืม ค่ะ
น้ำแข็งน้ำพี่ผมไม่มีตังขอเอาเต็มที่เนาะเอาเต็มที่อยากเล่น
โอ้โห
อืม
ดนตรีก็โอเคได้ตรงนั้น
จัดการ
จากนั้นก็ลูกค้าเริ่มเยอะเยอะเยอะขึ้น
ค่ะ
ลูกค้าขึ้นไปเล่นดนตรีเองเลยเหรอครับ
ค่ะ
ค่ะ
โอ้โห
จากนั้น คือพื้นที่มันไม่ได้แล้ว
ค่ะ
เรามีปัญหากับทางฟอร์จูนทาวน์แล้วคือเริ่มอึดอัด
มันแน่นแล้ว อืม
ก็เลยไป
อืม
ติดต่อที่อิมพีเรียลชั้นใต้ดินก็ได้ชั้นใต้ดินอีก
อิมพีเรียล อิมพีเรียลที่
ค่ะก็ล้นลาดพร้าว
ลาดพร้าว
ลาดพร้าว
ค่ะ
ค่ะ
ก็ทำไปก็ล้นอีกล้น
โอ้
แถบมา 60-80 โต๊ะ
อืม
แต่ปรากฏว่าทำไปได้สัก3 ปี
ค่ะ
ไฟไหม้ ไฟไหม้ก็เริ่มใจไม่ดีละใจไม่ดี
ไม่จากร้านเราเลยเหรอคะ
ใช่ร้านเราแล้วก็พอดีมันดับทัน
ค่ะ
ก็เลยไปจุดธูปขอพระพรหมขอท่านบอกว่าท่านคะขอพื้นที่ให้ลูกทำมาหากินแถวนี้ก็ไปได้ข้างๆอิมพีเรียลก็เลยโชคดี
ค่ะ อืม
เราว่าเป็นบุญเก่า
จนถึงทุกวันนี้
บุญเก่าหรือเจ้าที่เจ้าทางเนี่ย
ค่ะ
ท่านเมตตาเรามากกว่าเพราะว่าเมื่อก่อนเนี่ยอิมพีเรียลเขาไม่มีศาล
ค่ะ
เขาไม่มีศาลไหว้สัมภเวสีเราไปไหว้แล้วทำให้แม่ค้าเขามาไหว้ที่เราเต็มื
ค่ะ อ ม
แล้วเขาก็โชคดีกัน
อืม
จากนั้นเราก็ได้ที่ใหญ่อะค่ะก็ยุบ2ที่แล้วก็ไปทำที่ใหญ่ที่เดียว
ค่ะ อืม
ค่ะ จากนั้นก็ดีมาเรื่อย จนถึงทุกวันนี้ค่ะ
อืมก็คงไม่ได้มีร้านอาหารที่เดียวคงทำธุรกิจอย่างอื่นร่วมด้วย
ค่ะ
ใช่
ใช่ไหมคะอย่างเมื่อสักครู่ที่ทำ
ที่ไม่ เหมือง
ก็มีเหมืองและตอนนี้ก็กำลังจะรวบรวมคนร่วมทำชมรมรักพญานาค
เหมืองที่พี่บอก อืมนั่น
นี่
ค่ะค่ะ
เลยอยู่ที่อาจารย์
นี่
รักพญานาคเพราะว่า ความรู้สึกว่าท่านให้เรามาเยอะแล้วอะค่ะก็เลยอยากจะให้ท่านบ้างก็เลยเราไปตั้งศาลพญานาคให้กับเจ้าแม่ตะเคียนทองนะ
ค่ะ อืม
ใครที่จะไปกราบไหว้ศักดิ์สิทธิ์มากเลยนะคะ
ค่ะ
อยู่ที่ไหนล่ะครับ
อยู่ที่โชคชัย4ซอย83ค่ะ
เข้าไปลึกไหมครับซอย 83
ไม่ลึกไม่ลึกกลางซอยค่ะเข้าไปก็จะเห็นสองศาลเลยค่ะ
อืม
ค่ะ
ครับ
ค่ะ
โชคชัย4 ซอย 83
ค่ะใครค่ะใครที่มีทุกข์นะไปอย่าขอหลายข้อนะขอข้อเดียวลองดูค่ะ
อืม ค่ะ
แต่ถ้าเกิดจะไปเนี่ย อย่าไปมือเปล่าเอาไข่ไปถวายท่านท่านชอบไข่
ถวายก่อนแล้วค่อยขอ
ต้มกับไข่ดิบ ถวายก่อนค่ะคุณอยากจะได้อะไรคุณขอก่อนแล้วไม่ให้ท่านนะท่านก็เหนื่อยก็เหมือนกับเราอะเราไปติดสินบนรออยู่นั่นนะเมื่อไหร่จะมาเอาไปให้ท่านก่อนแล้วเราไม่ต้องไปติดสินบนท่าน
ค่ะ อืม ค่ะ ไม่ต้องรอด้วย
อืม
ค่ะขอท่านข้อเดียวแล้วดูนะฮะว่าสำลิดผลไหมถ้าสำลิดผลแล้วเราขอเป็นข้อข้อ
อืม
ไข่กี่ใบอ่ะท่าน
ท่านก็จะเมตตา แล้วแต่
อ๋อ
ไม่ได้จำกัดอยู่ที่งาน
ไข่เป็ดไข่ไก่ก็ได้ต้ม่
ไข อะไรก็ได้ค่ะ
ต้มหรือว่าดิบอะคะ
ต้มด้วยต้มด้วยแล้วก็ดิบด้วยควรจะให้ทั้งสองอย่างค่ะลองไปดูนะฮะเพราะว่า
อืม ค่ะ
ครับ
ก็คนที่มีทุกข์หรือมีอะไรตรงนี้แต่ถ้าเกิด
นี่เป็นลานโล่งๆเลยไม่เจอคุณเอใช่ไหมครับ
ก็ไปก็ชาวบ้านแถวนั้นเขาก็จะโทรบอกเองค่ะว่า
อืม
อ๋อ
พี่มีคนมาพบนะเดือดร้อนมากอะไรตรงนี้ก็ จะมานั่งตรงหน้าศาลให้
อ
อืม
คือพี่ก็จะไปืลงแต่ว่าไม่ได้มาเก็บเงินเก็บทองใคร
ม
ค่ะ
นะฮะคือคนไหนมีทุกข์มา นอกจากว่าจะร่วมเราก็อยากจะร่วมให้คนเนี่ย มาร่วมกันมากกว่า
ค่ะ
เป็นชมรม
ฮะ
ซึ่งตอนนี้เราจะทำให้
คนรักพญานาค
ค่ะทำกฐินทำพระป่าหรืออะไรถวายให้กับท่านเหมือนอย่างเงี้ยพอเราทำไปปั๊บใช่ไหมเราทำกฐินพระป่าเนี่ยอันเนี้ย
ใหญ่ขึ้น อืม ค่ะ
ท่านพอใจท่านก็มาทุกคนก็ได้บุญพี่ก็ได้ด้วยเราบุญบอกบุญกัน
ค่ะ อืม ค่ะ
ปากต่อปากมันก็เหมือนกับเสริมกันเสริมช่วยกันตรงนี้
อืม
บอกทำบุญไม่ให้ทำคนเดียว
ค่ะ
ใช
ใช่ไม่ทำ
่
นะคะต้องทำด้วยกัน
คนเดียว ทำแล้วเดี๋ยวไปตายไปนั่งเฝ้าท่านคนเดียวไม่ดี
โอ้ โอ้
<laughs>
<laughs> ค่ะ
เห็นไหมรู้ความเป็นไปเป็นมาแล้ว
ฮะ
เยอะเลย
สรุปว่าการมีเทวดามีอะไรมีพระเป็นที่พึ่งทางใจ
ค่ะ
ใช่ค่ะ
นะครับอย่างหนึ่งไม่ใช่ว่าไหว้แล้วไปเล่นการพนันหรือไปเล่นอะไรแล้วถูกหวยรวยขึ้นมา
อืม
ก็คุณเอ๋นี่เป็นตัวอย่างกันดีเลยเนาะ
ใช่ค่ะ
ค่ะก็คือด้วยน้ำพักน้ำแรงตัวเองด้วย
อืม
ใช่ค่ะ
นะคะนอกจากจะบูชาท่านแล้วก็ยังทำมาหากิน
ก็ ใช่ค่ะ
ใช่
นะคะแล้วก็ส่วนหนึ่งก็ยังแบ่งปันไปช่วยเหลือคนอื่นได้ด้วย
ใช่ ก็อยากบอกคนที่ทุกข์นะฮะแล้ว
อืม
ค่ะ
ก็ ทุกอย่างค่ะท่านที่ทำธุรกิจแล้วเนี่ยถ้าจะให้ประสบความสำเร็จท่านต้องกราบไหว้ผีบ้านผีเรือนนะฮะ
อืม
หรือสิ่งศักดิ์สิทธิ์ที่อยู่ใกล้ตัวท่านนะฮะท่านไม่ต้องไปหาอะไรมากมายฮะทำของที่บ้านท่านให้ดีที่สุดนะฮะผีบ้านผีเรือนเจ้าที่เจ้าทาง นะฮะให้ท่านเสมอต้นเสมอปลายเดี๋ยวท่านก็ให้เราเองอะค่ะอย่าไปมองว่าคือเราไปดูแลที่อื่นก่อนเราดูแล
ครับ
สิ่งที่ใกล้ตัวเราก่อนค่ะแล้วค่อยไปดูแลตรงอื่นแต่อย่างของพี่เนี่ยดูประจำอยู่แล้วก็จะมีแม่บ้านคอยดู
ใกล้ตัวเราก่อน ค่ะ ค่ะ อืม
เสมอต้นเสมอปลายอย่างที่ร้านเนี่ยเช้าเช้าเช้าก็จะมีอาหารถวายแล้วก็เย็นก็จะมีอีกชุดหนึ่งกลางคืนก่อนเที่ยงคืนเนี่ยก็จะมีน้ำชาถวาย
ค่ะ
ที่ร้านไหนครับ
อีกครั้งหนึ่ง
อืม
ชายคาพักกายค่ะ
ไม่เดี๋ยวก่อนเช้ายังมีคนทำงาน
มีค่ะแม่บ้านมีแม่บ้านค่ะ
คือมีแม่บ้านมาดูแลตลอด ยังไง
อ๋อ
ฉะนั้น
ก็ต้องเสมอต้นเสมอปลาย
ก็ฝากคนที่ทำธุรกิจนะคะท่านอยากจะให้ท่านเจริญรุ่งเรืองหรือว่าอะไรท่านไม่ต้องไปหาอะไรมากมายค่ะเอาผีบ้านผีเรือนเราเนี่ย
ค่ะ อืม
ที่อยู่ใกล้ตัวเราเนี่ยค่ะดีที่สุดแล้วค่ะ
ค่ะ
อืม
ค่ะ
ท่านให้เราอยู่แล้วเพียงแต่ว่าบางทีท่านก็น้อยใจ ถ้าคุณไปดูแลที่อื่นมากแต่คุณไม่ดูแลคนใกล้ตัว
อืม
ตรงนั้นนะคะ
ค่ะ
ท่านก็จะไม่ให้เรา
ค่ะ
ตรงนั้น
แล้วอย่างนี้ถ้าเกิดว่ามีคุณผู้ชมสงสัยอย่างผีบ้านผีเรือนเนี่ยที่เราพูดที่พี่เอ๋บอกเนี่ย
ค่ะ
คือในบ้านเราไม่รู้จะว่ายังไง
อ๋อมาถามได้โทรมาถามได้
จะอยู่ตรงไหน
นี่
ค่ะ
ถามได้ใช่
เบอร์โทรเดี๋ยวขึ้นข้างล่าง
ค่ะ
ไหมคะ
ค่ะ
ค่ะ
คุณเอชัยภาพกาย
ใช่ค่ะ
อืม
ปรึกษาได้ค่ะปรึกษาได้
092-278-6144
ค่ะ
ค่ะ
092-278-6144 แต่ว่าคุณเอรับเองหรือเปล่าคนระดับนี้แล้ว
ค่ะ
รับเองค่ะรับเองค่ะ
เนาะ อยู่ติดเลขาคุณเอไม่ว่าง
ไม่อะค่ะไม่อะค่ะ
ถ้าพี่เอ๋ว่าง
ค่ะ
ก็พร้อมที่จะช่วยเหลือ
แต่เป็นขอเป็นช่วงบ่ายนะอย่าโทรเช้า
อ่า
เช้าขอพักผ่อนหน่อย
อืม
ก็ร้านปิดดึกใช่ไหมคะ
ค่ะกว่าจะนอนก็6 ตี 5แล้วค่ะคุณโทรได้ถึงตี 5เลยแต่หลังตี
โอ้โห
5คุณอย่าโทรนะฮะขอให้นอนพักผ่อนหน่อย
โอ้โห
มาโทรตอน
สักเที่ยง
ถึงตีห้า
หลังเที่ยง
บ่ายๆ
เลย
ค่ะช่วงบ่ายก็ได้ค่ะสักบ่าย 3หรือเย็นเย็นยิ่งดีค่ะ
ค่ะ
เย็นก็จะมีเวลามาก
แต่เห็น
ค่ะเพราะช่วงบ่ายเราก็จะมีงาน
พี่คุณเอ จะนัดงานการรับแขกแล้ว
ค่ะ
ค่ะใช่
ถ้าเกิดมาเปิดตัวตรงนี้เพราะว่าต้องบริหารงานด้วยต้องถ้าเกิดมารับแขกก็ต้องมีนัดเป็นวันใช่ไหม
อืม ค่ะ
ใช่ค่ะ
อืม
แต่ว่าเดี๋ยวต้องคุยกันอีกที
ใช่ค่ะ
ค่ะก็คือคุณผู้ชมสามารถที่จะโทรเข้าไปนะคะแล้วก็ถามได้นะคะถามว่าวิธีการที่จะมาสมมุติว่าแต่ละท่านเนี่ยอยากจะมาร่วมบูชา
ค่ะ
พญานาคอย่างที่พี่เอทำอยู่ต้องร่วมยังไงหรือว่าใครที่อยากจะมาเข้าชมรมใช่ไหมคะชมรมคนรักพญานาคต้องทำยังไงบ้างก็คือโทรเข้ามาที่มือถือพี่เอสอบถามได้เลย
ใช่ค่ะ
ค่ะ
092-278-6144 แต่มีเซอร์ไพรส์กว่านั้นคุณ
ค่ะ
ว่า
เอ๋กำลังทำโครงการนี้แหละแต่ว่าไม่อยากให้คนมาแบบมีของที่ระลึกดีกว่าวัตถุมงคล
ค่ะ ค่ะ
นั่นคือ
ตะกรุดพญานาค
ตะกรุดพญานาค
ค่ะ
ตะกรุดพญานาคเป็นยังไงคะ
นะครับ เป็นตำราลายยันเขาอ้อนะครับซึ่งตำราพวกยันพวกนี้ก็แน่นอนผมก็จะอยู่ด้านวงนี้เดี๋ยวสักเบรกหน้าผมจะโชว์ยันให้ดูพอดีอยู่ที่กระเป๋า
อืม ได้ ได้นะคะ
นะครับ แล้วก็ตะกรุดนี้ดียังไงท่านแล้วจะออกให้บูชาเมื่อไหร่
ก็
ก็หลังให้เลยออกพรรษาไปก่อนค่ะก็ต้องดูฤกษ์ดูยามนิดนึงเ
เพราะว่า
อืม
พราะต้องเข้าพิธีบวงสรวงด้วย
ก็คือพี่คุณเอเขาไม่ทำสุกเอาเผากินแน่นอนต้องทำให้อลังการ
ค่ะ
ต้องขอ
ให้มีของ
เต็มที่ต้องขอ
อนุญาต
ความขลัง
อนุญาตก่อน
ต้องขออนุญาต พญานาคด้วยนะเราไม่ใช่เอาท่านมาแล้วก็ตรงนี้ก็ต้องมีการแบ่งสรรปันส่วนว่าอันเนี้ย
ค่ะ
ถวายวัดเท่าไหร่นะฮะแล้วก็จะทำศาลพญานาคพอดีที่วัดโพงามอะค่ะที่นครนายกอะท่านขอรูปปั้นพญานาคให้คนไว้กราบไหว้แต่นี้พี่ปัจจัยพี่น้อย
ค่ะ ที่ศาล ค่ะ อืม
พี่ก็อยากหาคนร่วมกันแต่นี้ถ้าเกิดเราทำคนเดียว
ค่ะ
เราก็ไปอยู่กับท่านเวลาเรานั่นขึ้นมาก็อยากรวมบุญตรงนี้ช่วยกันนะคะ
ก็เลยทำ
ค่ะ
คนละไม้คนละมือแล้วก็ตรง
เป็นวัตถุมงคลขึ้นมา
อืม
นี้ค่ะก็ให้ปลุกเสกแล้วก็ช่วยสำหรับคนที่ คิดไม่ออกหรืออะไรตรงนี้ค่ะเอาเป็นที่ยึดนะคะแต่ต้องเชื่อมั่น
ค่ะ
ถ้าเราไม่เชื่อมั่นนะคะของเอาไปแล้วเนี่ยมันก็ไม่ได้ผล
อืม
มันอยู่ที่จิตใจเราด้วยค่ะถ้าเราเชื่อมั่นว่าของเนี่ยศักดิ์สิทธิ์มันก็ต้องศักดิ์สิทธิ์
อืม
ใช่
แต่ถ้าเราบอกว่ามันไม่ศักดิ์สิทธิ์มันก็ไม่ศักดิ์สิทธิ์
ค่ะเขาก็
ค่ะมันอยู่ที่อย่างเงี้ย
จะเหมือนอะไรเฉยๆธรรมดาทั่วไปเลย
อย่างเงี้ย อย่างเงี้ยอย่างถามพี่อ่ะพี่ก็ไม่ได้มีอะไรนะคาถากระเถออะไรก็ไม่มีนะแต่ทำไมท่านมาอยู่กับเราอ่ะ
ค่ะ
เพราะหนึ่งเราเป็นคนพูดจริงแล้วก็เราก็ทำ
ค่ะ
เราทำจริงแต่ว่าการที่จะรับปากอะไรเนี่ยเราก็ต้อง เชื่อมั่นว่าเราทำได้แต่ถ้าเกิดไม่เชื่อมั่นเราก็ไม่กล้ารับปากอย่างหลวงพ่อท่านขอมานะคะบอกว่าหลวงพี่ท่านขอมาค่ะบอกว่าช่วยทำพญานาคเราบอกว่าโอ้โหมันก็ต้องใช้ปัจจัยเยอะเราก็ยังไม่รับปากเดี๋ยวขอรวบรวมแล้วก็
ค่ะ อืม ค่ะ ค่ะ
ถามอาจารย์ธาดาอาจารย์จะทำยังไงที่จะให้คนมาร่วมทำบุญถ้าเกิดการเป็นแจกซองมันก็น่าเกลียดมันก็ไม่ดีอ่ะ
ค่ะ อืม
มันการเหมือนกับโอ้โหอะไรวะมาอีกแล้ว
อืม
ค่ะ
เอาเป็นวัตถุมงคลให้คนไอ้นั่นดีกว่าศรัทธาแล้วก็เอาตรงเนี้ยไปร่วมกันสร้างท่านใหม่
ค่ะ
แต่ผมกลัวอย่างหนึ่งนะระดับคุณเอ๋ชายคาพักกายวัตถุมงคลเราบูชาไม่ไหวองค์ละพันสองพันสามพันหรือเป็นหมื่นเราไม่รู้
จะดีกว่า โอ้ตะกรุดมันก็
เราจะให้
พูดถึงตะกรุดตะกั่วมันก็แพงนะฮะ
ห้านิ้ว
ค่ะ
แพงค่ะ
อืม
ฉะนั้น ค่าเครื่องบวงสรวงค่าอะไรตรงนี้ค่ะก็กำหนดไว้ว่า499
อ๋อโอ้เขายัง
หรืออาจจะถูกกว่า
เท่านั้นเ
ชั่วหน่อย
นี้ค่ะ
อง
ไม่ผมดู
อาจารย์ก็พูดเป็นหลักพันหลัก
ค่ะ
ผมกลัวแหม
หมื่น
ก็ไว้สำหรับคนห้อย
คุณระดับคุณเอ๋ชายคาพักกาย
อืม
เวลาเดินทาง
เศรษฐีเขาอาจจะดูเงินเนาะ
หรือว่าอะไรเงี้ยเวลา
ค่ะไว้ป้องกัน
บูชาหรือว่าค้าขายนะคุณใช้ตรงนี้เป็นณได้
ค่ะ อืม
หรือใส่น้ำมนต์แล้วคุณก็พรมไปเลยเต็มที่
อืม
คุณ
ค่ะ
ได้ค่ะของ
ก็พญานาคนะก็มีรู้นะเป็นนะเป็นผู้รักษาทรัพย์แผ่นดิน
ต้องอยู่น้ำ ค่ะ
ใช่
นะครับแล้วการรักษาความปลอดภัยให้เราเดินทางปลอดภัยใช่ไหมแล้วก็รักษาพระพุทธศาสนาเรา
ค่ะ
ใช่วันนี้วันที่18พรุ่งนี้ออกพรรษาแล้วใช่ไหมคะ
ค่ะ
ครับ
ก็วันนี้ถือว่าเป็นวันดีเพราะว่าพญานาคพรุ่งนี้
บั้งไฟพญานาค
บั้งไฟพญานาคนะฮะ
อืม
หนองคายตอนนี้จับจองที่เต็ม
ก็เลย อยากจะ
อืม
เหมือนกับให้ท่านรู้ว่าโอเคเนี่ยเราพูดถึงท่านบ้างอะไรตรงนี้ค่ะ
ได้ ค่ะ
ค่ะ
งั้นเดี๋ยวในช่วงหน้านะคะเราจะกลับมาต่อถึงเรื่องราวในวันนี้กันนะคะแล้วก็รวมถึงเปิดสายแล้วนะคะในช่วงหน้าที่
ครับ
026831768 ค่ะ